จะเห็นว่าในอดีตเนี่ยในช่วงวิกฤตในอดีตเนี่ยอย่างแฮมเบอร์เกอร์ใช้เวลานานมากกว่าจะกลับขึ้นไป แต่ถ้าวิกฤตอย่างเช่นโควิดอย่างเงี้ยมีการปิดเศรษฐกิจนะครับมีการล็อกดาวน์ประเทศเนี่ยพบว่าตลาดเนี่ยปรับตัวได้ดีมาก
ค่ะ
ถามว่าเป็นเพราะอะไร ผมว่าเป็นเรื่องของเหมือนกับว่า Central Bank เนี่ยคือเปลี่ยนบทบาทจาก reactive role เป็น proactive role
อืม
คือใช้เครื่องมือการเงิน ทั้งในเรื่องของนโยบายดอกเบี้ย กดดอกเบี้ยให้ต่ำมีการอัดฉีดเงินเข้าระบบทำให้การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในวิกฤตแต่ละครั้งเนี่ยมันกลับมาได้เร็วขึ้น
ค่ะ อือฮึ
นะครับโดยเฉพาะสุดท้ายเนี่ยที่เป็นของอเมริกาในเรื่องของ tariff เนี่ยก็มาได้เร็วเพราะเป็นเรื่องของนโยบาย
ค่ะ อืม
เพราะเงินเฟ้อเนี่ยจะเป็นตัว leading indicator ว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันจะทำให้ นโยบายการเงินการธนาคารของแต่ละธนาคารกลางของแต่ละประเทศเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปยังไง ก็จะพบว่าเงินเฟ้อเนี่ยนะครับมัน peak ที่สุดเนี่ยประมาณปี 2022 ประมาณไตรมาส 3 ถ้าเราจำได้ คือหลังจากมีสงครามรัสเซียยูเครนราคาน้ำมันนี่พุ่งกระฉูดเลย
ค่ะ
เงินเฟ้ออเมริกานี่ไป peak ประมาณไตรมาส 3 ปี 2022 หลังจากนั้นก็ค่อยๆ ลดลงมาเพราะอะไร เพราะว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ย พยายามที่จะคุมเงินเฟ้อด้วยการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นมาเงินเฟ้อก็ค่อยลงมาเรื่อยๆ จนปัจจุบันล่าสุดนะครับ ตัวเลขที่ประกาศของอเมริกาในเดือนเมษก็คือเดือนพฤษภาเนี่ยเหลืออยู่ 2.8%ซึ่งถือว่าเป็นค่อนข้างเป็น good news ส่วนไทยก็อยู่ที่ประมาณ 1.1 ถามว่าของเราเนี่ยจริง ๆ แล้ว 1.1 เนี่ยเยอะไหมไม่เยอะนะครับถ้าเทียบในนิยามเดียวกัน ในส่วนของ policy ของธนาคารต่างๆ ในประเทศก็จะพบว่า policy rate ของอเมริกาเนี่ยตอนนี้หลาย ๆ สำนักก็คิดว่ามันจะต้องลงนะครับลงประมาณ 3 ครั้งนะครับตอนนี้อยู่ที่ 4.5 คิดว่าลดอีก 3 ครั้งก็จะเหลือประมาณ 3.75 เพราะฉะนั้นหลาย ๆ สำนักก็คิดว่าอเมริกาลดแล้วก็ประเทศอื่น ๆ ในโลกเราไม่ว่าจะ EU ไม่ว่าจะญี่ปุ่น จีน แล้วก็ประเทศไทยจะลด แต่อาจจะลดแต่ไม่ได้ลดมากอย่างที่คิดเอาไว้ทรัพย์สินในแง่ของการลงทุนที่ popular ที่สุดก็แน่นอนต้องเป็นตลาดหุ้นนะครับใน period ประมาณจาก 2022 จนถึงปัจจุบันนี้นะครับครึ่งปี 2025 เนี่ยพบว่าหุ้นอเมริกาหุ้นโลกเนี่ย performance จะค่อนข้างดีแต่ถ้าเราทำทีละหน้าต่างทีละ
อือฮึ
window เนี่ยก็จะพบว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันขึ้นกับว่าเจาะในช่วง window ไหน
อืม
ใน window ที่ตลาดขาลงแรงๆมากคือในปี 2000 ประมาณ 2020 22 2022 ที่มีสงครามรัสเซียยูเครนนะ
ค่ะ
จะเห็นว่าตลาดที่กระทบแรงที่สุดก็คืออเมริกา
อืม
ถูกไหมครับเพราะของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรก็คือมีความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับ กับในเรื่องของราคาน้ำมันกับในเรื่องเงินเฟ้อนะครับก็จะเห็นว่าเราดูหลักๆ2ดัชนีชี้วัดนะครับคือเรื่องของ Max Drawdown Max Drawdown เนี่ยคือเป็นเครื่องดัชนีชี้วัดเวลาตลาดลงเนี่ยลงแรงแค่ไหน
ค่ะ
ก็จะพบว่าในช่วงที่มีวิกฤตรัสเซียยูเครนเนี่ยตลาดที่มี Max Drawdown เยอะที่สุดก็คือ NASDAQ นะครับในขณะเดียวกันนะเวลาตลาดมันดีนะครับในช่วงที่ปัจจัยมันเริ่มดีขึ้นนะตลาดที่มัน
อืม ค่ะ
rebound ได้ดีที่สุดก็คือตลาด NASDAQ เช่นกัน
อือฮึ